สวัสดียามเช้าค่ะ วันนี้มีงานแสดงวันแม่ กิจกรรมวันแม่ที่โรงเรียนนะคะ วันนี้น้องดีมีกิจกรรมจะไปเต้นที่โรงเรียนค่ะ ไปเต้นช่วงเช้า แล้วก็หลังจากนั้นจะเป็นกิจกรรมไหว้แม่นะครับ วันนี้น้องหนูดีไม่ง่วงเลยค่ะ วันนี้น้องหนูดีสดชื่นเลย เพราะว่าจะได้ไปเต้น นี่ ขอออกดีๆ ค่ะ สวยๆ เลยนะคะ ช่างผมแต่งหน้าให้เรียบร้อยแล้วค่ะ ออสบาร์เบอร์ ออสบิวตี้นะครับ
แต่งหน้าอะไรล่ะ มีแต่นอนอยู่นั่นน่ะ
อ้าว ก็ทำผมให้เสร็จแล้ว เร็วๆ ค่ะ วันนี้จะไปโชว์การแสดงชุดลูกน้อยของแม่ ลองดูดิ เขาแสดงยังไง อ้าว ไหนเขารำแบบไหน รำให้ดูหน่อย โอ้ น่ารัก โอ้ ร้องยังไงอ่ะ ร้องได้ไหม
ไม่ ร้องไม่เป็น
เหรอ เอาไปเก่ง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  มาเห่า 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 ไหนเอาลองท่าเต้นมา อ่ะ เก่งจังเลย อ่ะ ฝากหน่อย ฝาก FC ไปติดตามหนูได้ที่โรงเรียน ไปดูหนูที่โรงเรียนนะคะ
ไปดูหนูที่โรงเรียนนะคะ
อ่ะ ยิ้มหวาน สวัสดีค่ะ สวัสดี สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย